ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับใครคนไหนที่แบบว่าขอให้พี่แจกโค้ดในเกม Roblox ใน map 99 คืนกันบ้างนะครับวันนี้พี่มาแล้วนะครับที่เรียกว่า ห่างหายไปประมาณ 2 สัปดาห์เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องก็คือหลายคอมเมนต์เหลือเกินนะครับว่าอยากให้พี่กลับมาเล่นและอยากให้พี่นะครับก็คือแจกโค้ดบ้างนะครับแจกเพชรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่ขอแจกคลาสตัวละครต่างๆก่อนแล้วกันนะครับถ้าอยากได้นะครับก็คอมเมนต์ในคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับว่าอยากได้ในส่วนของตัวละครตัวไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวพี่จะซื้อแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนอยากได้นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าพี่เติมให้ได้นะครับถ้าอยากได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน100เพชรนะครับอันนี้ก็นี่เลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นคลาส5ดาวเลยนะครับเนาะแล้วก็มีคลาสตัวนี้นะครับ4ดาวด้วยนะครับแค่200เพชรนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของคลาสตัวนี้นะครับที่5ดาวเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มี sniper เลยนะครับเนาะแล้วก็4ดาวตัวนี้นะครับทุกคนดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่านี่เลยนะครับเนาะที่เหลือนะครับก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ยังไม่ได้เก็บตัวละครนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการเก็บตัวละครและทำการแจกให้ไปฟรีแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราแบบว่าจะไปแจกโค้ดนะครับเนาะคลิปนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับก็เลยแบบว่าเราพูดคุยกันไปด้วยดีกว่านะครับเพราะว่า หลายคนนะครับมาถามนะครับเนาะว่าพี่อัปเดตโค้ดได้ไหมทั้งหมดที่เคยมีมานะครับพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะอัปเดตไปทั้งไม่โค้ดทั้งหมดที่เคยมีมานะครับเพราะว่าโค้ดที่ใส่ได้จริงๆนะครับมันมีไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็คือโค้ดที่ใส่ได้จริงๆนะครับเนาะเป็นโค้ดที่หลายๆคนนะครับก็คือต้องเข้าใจนะครับเนาะว่ามันมีโค้ดใส่ได้กับโค้ดใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหมดอายุไปแล้วนะครับอันไหนโค้ดที่หมดอายุไปแล้วนะครับถ้าให้พี่เอากลับมาทุกคนก็จะด่าพี่อีกนะครับเนาะว่าโค้ดใส่ไม่ได้ก็เอามาแจกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็เลยแบบว่าไหนๆนะครับจะมาแจกทั้งทีนะครับเอาเป็นว่าโค้ดน้อยแต่ใส่ได้แน่นอน 100% แล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของโค้ดนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนถ้าคนไหนที่อยากเล่นกับพี่อยาก enjoy กับพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ map Roblox นะครับเนาะหรือว่าเกม Roblox นะครับใน map อะไรก็ได้นะครับถ้าอยากจะ enjoy กับพี่นะครับทุกคนก็คือเตรียมตัวแล้วกันนะครับเร็วๆนี้พี่จะมีการเล่นด้วยแล้วก็มีการแจกเพชรให้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับหรือว่าแจก Robux ให้แบบฟรีนั่นแหละนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เร็วๆนี้จะทำการจัดขึ้นนะครับทุกคนพี่สุ่มไปโดนใครคนนั้นจะได้ในส่วนของ Robux จากพี่ไปเลย300 Robux นะครับทุกคนก็ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องวุ่นวายนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คืออยากเล่นกับพี่นะครับและเข้ามาขอทุกทีเลยนะครับเอาเป็นว่าพี่แจกให้แน่นอนนะครับโดยที่แบบว่ากฎของพี่ก็คือห้ามขอจากพี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครขอจากพี่คนนั้นจะไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ขอจากพี่ทำตัวดีนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะมีคนได้แน่นอนจากพี่นะครับทุกคนสำหรับ Robux นะครับพี่จะทำการแจกไปฟรีนะครับตอนนี้เราก็ต้องเติมกองไฟก่อนนะครับทุกคนแล้วก็มา craft ตรงนี้ก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือ สิ่งที่เราต้องทำก็คือแบบว่าสร้างกองไฟนะครับเนาะแล้วก็ทำให้กองไฟนะครับถึงเลเวลสุดท้ายหรือว่าเลเวล6ก่อนนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะที่จริงก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับก็เรียกได้ว่าเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับมาเปิดใจคุยกันนะครับว่าทุกคนอยากได้อะไรนะครับในแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะและคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับเนาะว่าพี่นะครับเนาะ ไปเล่น map อื่นนะครับควรเล่น map อะไรประมาณนี้นะครับแล้วบอกพี่ได้เลยนะครับว่าอยากให้ไปเล่น map นู้น map นี้ก็บอกมาได้นะครับทุกคนพี่ก็พยายามนะครับเนาะหาตัวเกมใหม่หรือว่า map ใหม่ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับให้มันไม่น่าเบื่อเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าจะลงแต่คลิปเก่าๆนะครับก็เรียกได้ว่ามันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับก็เลยแบบว่าถ้าคนไหนที่แบบว่ามี map เล่นแล้วสนุกนะครับมี map เล่นแล้ว พูดยังไงดีนะครับก็คือเล่นแล้วนะครับไม่น่าเบื่ออะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ชื่อ map ลงหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่กำลังตามหาเลยนะครับ map ที่ทุกคนเล่นเยอะๆนะครับเนาะและเล่นตรงกันนะครับทุกคนพี่อยากเข้าไปจอยมากๆเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเล่นเกมปลูกผักนะครับเนาะก็แทบจะเบื่อเลยนะครับแล้วก็ ไปล่าสัตว์เลี้ยงก็ไม่สนุกเลยนะครับเพราะว่ามันยากเกินไปนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือมาเล่น99คืนนะครับพี่ก็เบื่อนะครับเพราะว่าสูงสุดนะครับก็คือพี่ได้แค่400หา500วันนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าตายนะครับทุกคนก็คือมันนานเกินไปนั่นแหละนะครับทำให้ จะว่ายังไงดีนะครับเสียเวลามากๆเลยนะครับก็เลยแบบว่าเอาเป็นว่าพี่จะทำคลิปแจกแล้วกันนะครับสำหรับ99คืนในป่านะครับอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนอยากจอย Free Fire กับพี่นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าพี่สามารถจอย Free Fire กับทุกคนได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโหมด 4vs 4 หรือว่าโหมด rank ต่างๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากจอยกันนะครับเนาะก็สามารถจอยกับพี่ได้ทุกเกมเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับทุกคนก็คือเรากำลังฟาร์มนะครับเนาะและฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากนั่นแหละนะครับก็เรียกได้ว่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเมื่อฟาร์มเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เอาไปเติมกองไฟเติมกองไฟเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็จะแบบว่าฟาร์มไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับมันก็ใช้ชีวิตวน loop ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเนาะแล้วก็ลง dungeon อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับใน map 99 คืนนะครับเพราะว่าบางคนก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับเสียดายมากนะครับคนที่แบบว่าเลิกเล่นนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็คือมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือ มีการนะครับเนาะเพิ่มกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ใหม่เข้ามาเรื่อยๆเยอะมากๆนะครับใครที่แบบว่าเลิกเล่นไปแล้วนะครับก็ลองกลับมาเล่นดูได้นะครับทุกคนเพราะว่าปัจจุบันนะครับก็สนุกมากขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าอีเวนต์มากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ให้เราเล่นกิจกรรมได้เยอะแยะมากมายนะครับแถมได้เพชรง่ายขึ้นด้วยนะครับในปัจจุบันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่พี่เสียดายนิดนึงนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงมันมากเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหมาจิ้งจอกนะครับหรือว่าตัวหมีนะครับมันเยอะเกินไปมากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าออกนอกเขตนะครับถ้าเราไม่มีอาวุธดีๆนะครับก็คือเสียหายหนักมากนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาทุกคนไหนๆก็แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือเอาเป็นว่าคลิปนี้เราแจกโค้ดแล้วกันนะครับสักหนึ่งโค้ดแล้วกันนะครับเป็นโค้ดเพชรแล้วกันนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับโค้ดเก่ามันหมดอายุไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่โค้ดตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับที่พี่จะแจกให้นะครับที่ยังใส่ได้นะครับเป็นโค้ดเพชร15 เพชรนะครับทุกคนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่ใส่ได้จริงแน่นอน 100% นะครับคนที่เคยใส่ไปแล้วไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับคนที่ไม่เคยใส่สามารถใส่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่านะครับนี่เลยนะครับก็พิมพ์ตามนี้เลยกันนะครับทุกคน after party นะครับเนาะก็ให้พิมพ์ตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดใส่ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้15เพชรแบบชัวร์ๆนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย